พร้อมไปด้วยนางเอกสาวสวยอีกหนึ่งท่านครับนี่คือนางเอกพรเพ็ญนาคพินิจ ลูกสาวของอาจารย์บุญเลิศนาคพินิจครับศิลปินแห่งชาติณแผ่นดินหงสาวดี
โอ้น้องพี่จงปราณีพี่สักหน่อยพี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแลมไกล อันถ้อยคำที่ชมงามให้ไว้จะเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแน่ หรือว่าเป็นคำแอบแฝงที่แกล้งมาหลอกตัวเอง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม พอนายแล้วพี่ก็ทิ้งทำไมหลอกลวงมันลิงดังน้ำกลองกลิ้ง บนใบบอน
มองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา ปรารถนาเจ้ามาเคียงข้างคู่นอน
งอนแล้วนี่
ตัวของพี่จะคอยสอน
วอนวอนวอน
วอนรักฝากจากสองตา
พบกับการแสดงของไปปรเมศ สวนศรีครับพร้อมทั้งพรเพ็ญนาคพินิจ
รักรักพี่เป็นรักที่จริงใจ
ไกลหรือใกล้พี่จะไป ไขว่คว้า
คงสักวันดวงจันทร์จะลอยลวงมา
แม่จอมขวัญกัลยากลับมาหาหนุ่ม ตองอู โอ้ น้องพี่จงปราณีพี่สักหน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแลมไกล คำถ้อยคำที่ชมงามไม่ไหว จะเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกไปปรเมศ และนางเอกพรเพ็ญนาคพินิจครับ
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแน่ หรือว่าเป็นคำแอบแฝงที่แกล้งมาหลอกตัวหญิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม พอนายแล้วพี่ก็ทิ้งทำไมหลอกลวงมันลิงดังน้ำกลอกลิ้ง บนใบบอน
มองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา ปรารถนาเจ้ามาเคียงข้างคู่นอน
งอนแล้วนี่
ตัวของพี่จะคอยสอน
วอนวอน
วอนรักฝากจากสองตา
พอแล้ว รักรักที่เป็นรักที่จริงใจ
ไกลหรือใกล้พี่จะตามไป ไขว่คว้า
คงสักวันดวงจันทร์จะลอยลวงมา
แม่จอมขวัญ กัลยา กลับมาหาหนุ่ม ตองอู
แก้มช้ำหมดแล้วไป
จะอายอะไรจ๊ะ ไม่เห็นต้องอายเลยคนเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละที่ต้องอาย
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพี่ชายนะครับ
เออ พ่อแพ้ทัพมา
พระบิดา
เข้ามา โอ้ย มาเจ้า
พระบิดาเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ
ดูสิพระโลหิตไหลนองเต็มร่างกายไปหมดเลย พระใจเย็นๆนะเพคะ
มันปวดร้าว อยู่ในอก เออ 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 วิตกใจ
พระบิดาพระเจ้าค่ะ เอ๋ย สงสารนัก พระบิดา น้ำตาน้อง
ช่วยพ่อด้วยลูก ต้องตายแน่
สุดเรียกร้อง น้ำตาไหล เออ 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 พระไทยระทม
แก้แค้นให้พ่อด้วยลูก
พระบิดา
แก้แค้นให้พ่อด้วย
โอ้ยพระบิดา พระบิดา
ฝ่าบาท
พระบิดา
มันเป็นฝีมือของใครกันบ้างเพคะ
พระบิดา